สวัสดีค่ะ ไม่ได้ถักเสื้อกันนานแล้วเนาะ ออกจะคิดถึง คิดถึงเสื้อถัก เว็บไซต์ที่เขามีเสื้อถักเยอะนะคะ วันนี้กัญญาเลือกตัวนี้ที่จะมาถักกัน ชื่อนี้นะคะ ลองดาวน์โหลด pattern แล้วก็พิมพ์ออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะมาดูด้วยกันช้าๆ อ่า อันนี้เป็น ด้ายที่เขาใช้ถักนะคะ อ่า เขาอธิบายว่าเสื้อตัวนี้นะคะ ถักตั้งแต่ตรงคอลงมานะคะ เขาเรียกว่า top down ถักเป็นแบบวนรอบนะคะ ถักลงมาก็มีภาษาเรียกต่างหากว่า yoke เป็นลายเลสนะคะ เป็นลายลูกไม้ อืม เป็นแขน คนไทยเรียกแขนตุ๊กตาเนาะ อ่ะ ทีเนี้ย pattern ของเว็บไซต์เนี่ยเขาดีตรงที่ว่าเขามีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ อ่ะ ในกรณีที่เขาวัดรอบอกมาให้นะคะ เขาจะบอกมาว่าไซส์ S ของเขาคือ แปดสิบ เซน M แปดสิบแปด L เก้าสิบหก นะคะ อันนี้คือ อ่า รอบ รอบอกที่วัดได้ในไซส์นี้นะคะ ความยาวของตัวเสื้อ ยาวเต็มๆตัวจะอยู่ที่ สามสิบเก้า เซน สี่สิบเอ็ด เซน สี่สิบสาม เซน นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นนิ้ว อ่า เขาบอกว่าในชาร์ตเนี่ยวัดเป็นเซนนะคะ ทีนี้มาดูสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ อันนี้เขาใช้ไหมของ Drop นะคะ ชื่อเนี้ยเนาะ ไหมของ ไหมของ Grand Studio นะคะ ชื่อ Drop Bell อ่านถูกเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ คือถ้าใครมีไหมตัวนี้ก็หยิบมาใช้ได้เลยนะคะ เขาบอกปริมาณไหมที่ใช้ด้วยนะคะ ไซส์ S ใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม M สามร้อย กรัม L สามร้อย กรัม นะคะ อันนี้เป็นน้ำหนักของไหมที่ใช้นะคะ ถ้ามีไหมตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปดูว่าใช้ไซส์ไหน เพราะว่าดูได้จากรอบอกที่เขาให้มานะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะต้องใช้ไหมกี่กรัมนะคะ อ่ จบละ อันนี้ คือไหมตัวเนี้ยนะคะ เขาจะถัก ยี่สิบเอ็ด ห่วง ยี่สิบแปด แถว เท่ากับ สิบ เซน หรือ สี่ นิ้ว นะคะ อย่างที่บอก อย่างที่กัญญาถักมาหลายๆตัวนะคะ คือเราจะใช้ ได้อะไรก็ได้ค่ะที่เราหาได้เนาะ ได้อะไรก็ได้ที่เราชอบ แล้วเราก็มาถักขนาดวัดตรงนี้ ว่าเราได้กี่ห่วงเท่ากับ สิบ เซน นะคะ ได้กี่ห่วงเท่ากับ สิบ เซนปุ๊บ แล้วเราก็จะมาหา มันต้องคำนวณนะคะ เอามาคำนวณว่า สมมติว่ารอบอกเรา สมมติว่ารอบอกเรา หนึ่งร้อยหก เซนใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยหก เซนเนี่ย เอาตรงเนี้ยมาคำนวณ ว่าเราจะต้องถักทั้งหมดกี่ห่วง นะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเราตอนที่เราเรียน ชั้นประถมอะค่ะ มันก็จะได้ขนาดเสื้อ ที่ ที่เราใส่ใน ไหมของเรานะคะ ที่ไม่ใช่ไหมของเขา ตรงนี้อ่ะเขาบอกว่าเขาใช้ได้เข็มถักนะคะ สี่มิล สำหรับ สำหรับเสื้อตัวนี้ของเว็บไซต์นี้นะคะ เขาใช้ไหมตัวนี้ อ่าแล้วก็เข็มถัก สี่ มิล ในขนาดวัดที่เขาได้ ยี่สิบเอ็ด ห่วง ยี่สิบแปด แถว เท่ากับ สิบ เซนนะคะปึ๊บ แล้วเราก็จะใช้ ดูรอบอกตรงนี้ นะคะ ไม่ใช่ รอบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ดูรอบอกตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกไซส์ว่าเรา จะถักไซส์ไหนนะคะ สำหรับ ไซส์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอดู ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เขาจะมีบอกนะคะ ตรงนี้เขาจะมีบอกว่าเขาจะถัก top down ใช่ไหมคะ ถักตั้งแต่คอเสื้อ แล้วก็ ลงมาถึง ใต้แขนนะคะ เป็น yoke ลงมาใต้แขน แล้วทีนี้จากตรงนี้เขาก็จะแบ่งออกไปถักแขน ถัก body ของตัวเสื้อนะคะ อันนี้คือถ้าเป็นแขนของเขาเขาเรียกบอลลูน บอลลูน เขาเรียกว่าอะไรอะ บอลลูน เนาะ แต่ถ้าเป็นแขนเสื้อไทยก็คือ แขนตุ๊กตา จากตรงนี้นะคะ เขาจะได้ เขาเรียกอะไรคะ คอเนี่ยค่ะ คอเสื้อ ด้านกว้างของคอเสื้อตรงนี้นะคะ เท่ากับ สิบหก เซน สิบหก เซน สิบเจ็ด เซน ตามไซส์นะคะ ปึ๊บ ขอบ ขอบคอเสื้อ สาม เซน ทำไมมีสองด้วยอ่ะ ไม่รู้ นะคะ แล้วก็จากคอเสื้อถึงปลายไหล่นะคะ ก็ไล่ดูตามไซส์ไปเหมือนกัน สิบแปด ยี่สิบ เซน ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ จาก ปลายไหล่ไปถึงชายแขนเสื้อ สิบสอง เซน สิบเอ็ด เซน สิบ เซน นะคะ อ๋อ ถึง ถึงตรง ถึงตรงนี้นะคะ ถึงตรงเส้นนี้ ส่วนขอบแขนเสื้อนี่คือ ห้า ห้า เซนนะคะ แล้วก็จากไหล่ลงมาถึง เนี่ยค่ะ ดูเอาเนาะ ลงมาถึงตรงนี้ ตรง ไหนเอ่ย เอวเหรอ ตรงเอว เท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้ สิบแปด เซน ไซส์ S นะคะ สิบแปด เซน ช่วง ช่วง บ่าถึงใต้แขนนะคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ จาก ถ้าจะเป็น ถ้าเป็นจากไหล่ถึงเอวนะคะ จะได้ทั้งหมด ไซส์ ไซส์ S นะคะ สามสิบเก้า M สี่สิบเอ็ด L สี่สิบสาม นะคะ ตรงนี้ก็คือโดยประมาณนะคะ อันนี้รอบอกคือ รอบอก อ๋อ รอบอกนี่คือเขา เขาตัดครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งเดียวก็คือ แปดสิบ เอ้ย สี่สิบ เซน สี่สิบสี่ เซน คือจาก จากตรงนี้ที่ว่า รอบอก แปดสิบ แปดสิบแปด เก้าสิบหก เนี่ยนะคะ อันนี้เขา เขาคือครึ่งเดียว ครึ่งเดียวก็คือตามนี้นะคะ ทีนี้ หลังจากที่เรา ดูแล้วว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มาดูว่า อุปกรณ์ยังมีอีกนะคะ ได้ไหมไปแล้ว ได้เข็มถักไปแล้ว สี่มิลเนาะ อันนี้จะเป็น double point สี่มิลเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี circular needle เข็มถักแบบมีสายเนาะ สี่มิล ยาว สี่สิบ เซน หกสิบ เซน หรือ แปดสิบ เซน คือเราถักถักจากคอเสื้อนะคะ ถักจากคอเสื้อมันก็จะเริ่มจากห่วงน้อยๆ แล้วก็ใช้ สี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ เขาก็จะค่อยๆ เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ กว้างขึ้นเรื่อยๆ นะคะ จากคอเสื้อแล้วก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ มาถึงไหล่ถึงอกอะไรนั่นนะคะ ก็ ใช้สายที่มันยาวขึ้นนะคะ เข็มถักจึงเป็นเบอร์เดิมคือ สี่ มิลเหมือนเดิม แต่ว่าสายจะยาวขึ้นถึง หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ เซนได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี double point needle คือ สาม มิล สาม มิล นี่เดาเอาว่าน่าจะเป็นตรงที่ขึ้นขอบคอเสื้อกับ ขอบแขนเสื้อนะคะ อันนี้เดาเอานะคะ น่าจะใช่ แต่ว่าเอาเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็มี Circular Needle สามมิลเหมือนกัน สายยาว สี่สิบ เซน แปดสิบ เซน สามสิบสอง เซน อืม โอเค แสดงว่าเราจะใช้ เข็มถัก เข็มถัก สอง ไซส์นะคะ สาม มิลกับ สี่ มิลนะคะ ใช้ สี่สิบ เซน หกสิบ เซน แปดสิบ เซน แล้วก็ Double Point Needle ทั้ง สอง ไซส์นะคะ Needle size is only suggested เขาบอกว่า เข็มถักเนี่ยเขาแค่แนะนำนะคะ ถ้าห่วงเยอะเกินไปสำหรับ สิบ เซน ถ้าสมมติว่า เอ่อ เราใช้มาตรวัด ไม่ใช่มาตรวัด คือเราถักวัด สิบคูณสิบ อะนะคะ ถ้าสมมติว่าห่วงเยอะเกินไปเนี่ย ให้ใช้เข็มถักที่ใหญ่ขึ้น ถ้าน้อยเกินไป ก็ให้ใช้เข็มที่เล็กลง ฮ่าฮ่า อ่ะ ละมึน อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าเขาให้ใช้ไซส์เดียวก็ยังไม่แน่ใจ คือเดี๋ยวไปดูกันตอนลงมือทำแล้วกันนะคะ เอ่อ เก็บไปอีกหนึ่งแผ่นนะคะ แผ่นนี้ เขาบอกว่าให้ดู pattern นะคะ ให้ไปดูที่ diagram เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ให้เลือกเอาสำหรับไซส์ของตัวเอง โอเค เมื่อกี้เราลองอถักขนาดวัดแล้วใช่ไหมคะ เราทราบแล้วว่า รอบอกที่เราต้องการถักเนี่ยจะใช้กี่ห่วงใช่ไหมคะ เราเลือกไซส์แล้วเนาะ คือได้ประมาณกี่ห่วงปุ๊บ เราก็ไปเลือกไซส์ว่าเราจะใช้ไซส์ไหน S M L X L นะคะ อย่างที่กัญญาเคยแนะนำว่าทำไซส์ตรงนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าปุ๊บ กัญญา กัญญา เก้าสิบหก เซนใช่ไหม เป็นไซส์ S M L เป็นไซส์ L นะ L นะคะ กัญญาก็จะไล่วง วงไซส์ L เนี่ย ทุกตัวเลข ทุกตัวเลขที่ S M L นะคะ ตรงนี้ก็เป็น C เนี่ยค่ะ วงไปทุกตัวที่เป็นตัวเลขเนาะ หนึ่ง S M L อันนี้ก็ต้องเป็น สิบสี่ นะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราเลือกไซส์แล้วนะคะ ก็ให้เราไปเลือก เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ในไซส์ที่เราต้องการนะคะ อันนี้อธิบายกันไปยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวถึงตอนถักก็ ยาวๆไปได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะคะ เอ หนึ่ง กับ A เอ้า อันนี้เดี๋ยวนะ เอ หนึ่ง อ๋อ ให้เลือก เอ หนึ่ง เอ สอง ในไซส์ที่เราที่เป็นของเรานะคะ อย่างสมมุติ สมมุติว่ากัญญาเป็นไซส์ L ใช่ไหมคะ ก็จะมาเลือกดูผังลายอันนี้นะคะ เนี่ยสำหรับไซส์ L นะคะ อันนี้คือ เอ หนึ่ง แล้วทีนี้ก็ไปดู เอ สอง เนี่ยมันเป็น S M L เนี่ย อันนี้ก็คือเริ่มถักกัญญาใช้ pattern pattern อันนี้นะคะ เราก็มาต่อ เอ สอง เอ สอง ที่ pattern นี้นะคะ increase tip bind off tip ตรงนี้ยังดีกว่าเนาะ ไว้ ไว้เราถักถึงตรงนั้นแล้วเราค่อยมาดูว่า ตรงเนี้ยคืออะไรนะคะ Sweater short overview of piece work neck work neck end and yoke in the round ให้ถักคอคอเสื้อแล้วก็ยกโดยการถักวนรอบ from middle back จากกึ่งกลางหลังนะคะ จุดเริ่มต้นของเราจะเป็นกลางหลัง ถัก top down นะคะ ถักจากคอเสื้อลงมา แล้วก็แบ่ง แบ่งยก เป็นตัวเสื้อและแขนเสื้อ ตัวเสื้อ is work in the round ตัวเสื้อถักแบบวนรอบเหมือนกันด้วย circular needle ด้วยเข็มถักแบบมีสายนะคะ ถักจากข้างบนลงข้างล่างเหมือนกัน แล้วก็มาถักแขนเสื้อแบบวนรอบด้วย double point needle หรือ circular needle แบบสายสั้นนะคะ สาย สี่สิบ เซน ถักจากด้านบนลงด้านล่างเหมือนกัน พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ขอบคอเสื้อกันนะคะ อันนี้ก็เรียกน้ำย่อยไปก่อน เดี๋ยวกัญญาไปหาใหม่แป๊บนะคะ เจอกันที่คลิปต่อไปค่ะ